โอ้ ดูมือเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเด้อพี่น้อง
53 หมุนไปหมุนมาพี่น้อง 1 11
ได้สำเร็จสิ่งนั้น ขอให้เกิดอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์เนอะ ขอโชคขอลาภ ขอเลขสารนาทีเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัว แล้วก็เลขล่างสองตัวเนอะ ปู่พิฆเนศ พิฆเนศวร
พิฆเนศวร
อันนี้เป็นฝ่ายมหาเทพ เต็มๆ คือองค์เทพ มหาเทพ
ครับ
มนุษย์เรานี่ต้องอาศัยองค์เทพส่วนประกอบ ยังรอฤกษ์ ยังรอฤกษ์มาลงสี ยังบ่ถึงฤดูเดือนที่จะลงสี
โอ้ รอติดตามไปพร้อมกัน
บรรลุสิ่งที่พึงปรารถนาเด้อ ปู่พิฆเนศ องค์เทพ มหาเทพ จงช่วยเปิดโลกธาตุสาม ภพสาม ไตรภูมิสาม ให้ครบสาม องค์การธรณี องค์การเทวดา องค์การอินทร์พรหม ยมยักษ์ ยักษา คนธรรพ์ นาคครุฑ มนุษย์อินทร์พรหม เทวดาตนหนึ่งตนใดที่หูแก้วตาทิพย์ ผู้ข้าขอน้อมยอมรับเข้ามาสู่ยังกายสังขารของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะตั้งจิตกายวาจาใจที่ดีที่งาม ปรารถนาสิ่งใดให้สำเร็จตามความมุ่งมาดปรารถนา ขอองค์พระพุทธ องค์พระธรรม องค์พระสงฆ์ องค์พระบิดา องค์พระมารดา องค์พระครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เทพไท้เทพาอารักษ์ทั้งหลาย ตลอดถึงทั้งปู่ฤาษีทั้ง 108 ตน และองค์เทพตนหนึ่งตนใดที่ได้กล่าวถึงก็ดี ไม่ได้กล่าวถึงก็ดี ปู่ทวดปู่แหวนเน้อเจ้าค่ะ เอ้ย เป็นพ่อเป็นแม่ผู้ข้าเน้อ สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันธรรมดังปุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ นิมนต์เนอปู่เอ้ย นิมนต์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  นิมนต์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 
อืม เอานิมนต์เด้อ
เป็นยาของ
ปู่ย่าคือจัง
เนาะเพิ่นบ่เคยเลี้ยงผานะเนาะ
แน่นหน้าอกบ่
เนี่ยดู
หืม
เป็นไงเนาะ
นี่เลยเนาะย่าบ่
ยามาแต่ไสยา
โอ้ โอ้
ไกล
เอาย่าย่า
ๆ
อืม อืม
นั่นเนาะพี่น้อง
โอ้ ดูมือเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเด้อพี่น้อง
53หมุนไปหมุนมาพี่น้อง 1 1 1
ขึ้นขึ้นลงไม่หยัง
5311พี่น้อง เอาสาธุสาธุ โอ้บนล่าง
ไปได้เบิด ปาดวันที่16นี่บ่ยา16ล่ำยังอีกบัดนี้ล่ำ
หืม
หึยังล่ะแม่ แปลบ่ออกเลย
5311พี่น้อง
ฮะ
5311
สี่ตัวพุ่นน่ะ
เอาเขียนลงเลยเขียนลงเลย
เขียนลงเลยบ่ย่า 5311นี่บ่
พิจารณาเอาพี่น้องเนาะยังบ่รู้ว่าจะเป็น
เขียนไว้ก่อน
เขียนไว้ก่อนเนาะดูจากมือ
จากมือติ
5311มาติดตามรับชมรับฟังนำกันได้พี่น้องเด้อสำหรับวันนี้เรามาตามงวดประจำวันที่ 16 สิงหาครับด้วยเมดมือพี่น้อง
ด้วยเมดมือโอ้โห
เอาอันนี้ถามยังอยู่ไปแล้วพี่น้องรวยทั้งวันนะพี่น้องเนาะสำหรับวันที่ 16 เนาะก็มีรัฐบาลไทยแล้วก็มีต่างประเทศพร้อมคำๆมาเนาะ
โอ้ย
ย่า
เนาะ
เอาย่าบอกอ้ามาย่าเอ้ยบ่ได้ถามไทยกันอยู่ดีเลยนี่เป็นจังได
ล่างบน 11เอาไม่ใส่ล่างก็บน
โอ้
โอ้
35
ยเนาะเจ้าคักกันตัวโอ้ยดีใจดีใจว่าดีใจ
ดีใจจังได๋ย่าเพิ่นได้อยู่ดิ
บ่เข้าใจ
ได้แต่5311
ย่ามานี่ก็ดีใจคุณย่าดีใจ
โอ้ย่าดีใจไม่ดีใจยัง
ทำงามๆเน้อเจ้าค่ะทำที่ประทับทรงงามกว่านี้
เอางาม
เฮ็ดเพราะว่าบ่ผ่านมองปู่ฤาษีอยู่บ่ผ่านนะครับพี่น้อง
โอ้ปู่ฤาษีตัวนี้
บ่ผ่าน
บ่ผ่านยามาอยู่ต้องงามต้องสะอาดสะอ้าน
ต้องงามต้องสะอาด
โอ้
ต้อง
ต้องใส
โอ้มองเพิ่นจะให้เพิ่นมาอยู่นำต้องเฮ็ดให้ดีๆก็ดีเพิ่นว่า
สีจำๆหวานๆบ่ย่า
เอาสีใดล่ะบัดนี้
ชมพู่บ่อองตอง
มันจะเอาสีแดง
เขียว
หืม
ชมพู
เออ
เงินแดง
โทษสีแม่
โทษจะผ้าเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสงบ่
ปวดเลยอะอยากเอายามาอยู่ต้องเฮ็ดหมองเพิ่นงาม
โอ้ยงามเย็น
ๆโอ้
ของปู่ฤาษีเดี๋ยวบัดนี้ย่า
โอ้ ที่บอกโอ้ ปู่จังไดก็ได้
โอ
โอ้ปู่อยู่แบบสัมปทะ
้ โอ้ปู่อยู่จังไดก็ได้แต่ว่าถ้ายาสิมานี่
ปู่ฤาษี
โอ้
เออ
ย
อืม
นี่ต้องบรรทม
โอ
เออ
เตียงง
ต้
้
องเนียบ
าม โอ้ย
อืม
อืม
เตียงงามเนื้อของหยา
อืม
โอ้
เอาสามตัวแตกได้ไงเอ้ยได้แท้
อืม
แล้วก็ประดับดอกไม้
โอ
ดอกไม้อีกความเพิ่นบ่จะดี
้
โอ
งาปู่ฤาษีเพิ่น้สิบ่สร้างเรื่องอีกบ่เนาะ
ย
<laughs>
บาดนี้
อืม
โอ้ยอันนั้นก็ไปเถอะปู่เอ้ยมีบุญ
โอ้
อยู่ตามสบาย
อืม
โอ้
อืม
นี่ยามากพี่น้อง
ข้าน้อยนี่โอ้ย บอกเก้าห่วงเกิน
อืม
โอ
โอ
ตัวเจ้าค่ะ
้
้
อยากได้ กระจกส่อง
โอ
งามๆ
้
มีดอกไม้ล้อม
เอาแนว โอ้เอาเป็นยักษ์ยักษ์ยักษ์
โอ้
อืม
โอ้ยกระจกยักษ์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 ไปแต่
ย
อืม
ซองงามๆบานใหญ่ๆลิปสติก
อัน ว่าแต่เงี้ย ว่าแต่แง่งชิ่งพี่น้อง
โอ้ยา
อืม
ถ้าอย่างนี้แล้วก็โอ้ยออก
โอ้
โอ้
ไป
ย
ย
ของปู่ฤาษีเพิ่น
ร้อยไฟจูดได้เป็นยังไง
เจ้าค่ะ พูดผู้ใด
<laughs> เฮ้โอ้ของเพิ่นของเพิ่นต่างหากเนาะ
อย่าบอกอย่าบอก
โอ้พี่น้อง อืม
อันนั้นข้าน้อยบ่มีบังอาจตัว
โอ
อืม้
เจ้าค่ะเอาขอให้
อืม
ไทยเทพาเจ้าค่ะ
อ้าว
ทั้ง
อืม
16ชั้นฟ้า ลงมาเนอะรักษาลูกหลาน ให้มีความสุขความเจริญ
สาธุ
สวยๆงามๆ
สวยๆงามๆ
ปานสาวพันปี
อื
เจ้าค่
ม
มันสิงามมันต้องสามตัวพุ่นนี่ยะ
ะ
ตัวนี้เลยงาสาม
เอา
บาดนี้
ตัว
ก็135นี่ไงอยู่ปุ้นมันก็ได้โอ้ย
โอ้โห
พอฟังบอกมันจะไปปุ้นไปล่างได้หมด
อืม สลับมาสลับไปอยู่นี่ตินี่
อ่า
โอ้ยอยู่นั่นเนี่ยบดเลย
อืมวนมา
อันนี้อันเป็นไทยบ่ โอ
โอ้
้
ว่ามันเล่า
ฝั่งนู้นง่ายยังบอกกล้าก้าวไก่เขามาอยู่ที่ปู่แก
โอ้ฟังพูดครับ อืมอืม พี่น้องฟังเอาเด้อครับผมเนาะ
พิจารณาดูนะคะ
พิจารณาเบิ่งยาเพิ่นมาให้สามตัวพี่น้องเพิ่นขอหม่องเพิ่นอยู่งามๆสีสดใส
อืม เอาสีสดใส
มีแว่นมีกระจกมีเครื่องสำอางเพิ่นว่า
ประตูเข้ามาต้องเป็นดอกไม้โอ้
โอ้
ดอกอีหยังอีกเนาะบาดนี้ปู่ฤาษีเพิ่นก็ปลูกไว้ให้หลายอยู่พุ่นน่ะ
คันสามตัวแตกอย่าลืมเด้อ FC เด้อ
อืม
เฮ็ดหม่องอยู่ให้ย่าเพิ่น อ่า
เห็นบ่
ฮะ
ประตูสวรรค์งาม
อยู่ประตูสวรรค์
ประตูสวรรค์
โอ้
เอาเห็นได้แค่เราบ่เคยเห็นสวรรค์
ของย่าสามตัวเข่งๆเลยแม่นบ่ย่า
อยู่แค่นี้ได้หมด
โอ้
หืม
ได้หมด
อืม
ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
ผู้ใดจะซื้อโอ้
อืม
1 3
อืม
มันเก่ง เก่งนะนี่เก่ง
โอ้
เก่งเก่ง
ขอให้ ตรงๆเด้อย่าเด้อ
ให้ตรงเปียล้นมืออื่น
113
ตรงเปี้ยเลย
11 เฮาบ่เอาบ่ย่า11นี่
หืม
11เฮาบ่เอาบ่
เอากันไว้
โอ
โอ้ 11
กันไว้
้
อาจจะเป็น
มาแปลกแท้จ้ะนะ
สองตัวเนาะสองตัวก็มีโอกาสได้
11 นี่นะ โอ้
พิจารณาเบิ่งพี่น้อง
ที่แน่ๆเพิ่นให้135บ่
เพราะว่ายกมือคู่กันเด้11เนาะ
อ๋อ
พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องเนาะสำหรับรัฐบาลไทยของย่าเพิ่นนั่นแหละคือความ
ถ้าย่าจะมา
ตั้งใจ
ฮะ
ต้องมีน้ำอบน้ำหอม
โอ
โอ
กระแจะเจิม้จันทร์
้ กระแจะจังได๋เนาะไป
เอา พี่น้องเนาะอันนี้เป็น
เพิ่งมาเพิ่นย่าเพิ่นสิมาอยู่
ของย่า
ย่าเพิ่งมา
ของย่านะพี่น้องเนาะ
เออของย่าโอ้เดี๋ยวเขียนว่าย่าก่อน
รัฐ
มาสองหนแล้วด้วยนี่
โอ้ย่ามาสองเทื่อแล้ว
ฮะ
บ่แม่นเพิ่งมา
พอแล้วจนลึงเลยเนาะ
อืม
โอ้มาจนลึงแล้ว
มาจนเรื่องอันนี้ย่าให้
จนได้เรียก
มาจนลึง
จนได้เรียกมองเพิ่นสิอยู่พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยจักลึงบ่ลึง
อืม
เรียกมองอยู่
ได้เรียกเอาแล้วนี่เป็นรัฐบาลไทยของย่าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะเชิงๆโชคหมานครับผม